วิธีหาสินค้ารีวิวใน TikTok จากของใช้ ประจำวัน ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ มีหลายคนถามผมตลอดเลยว่าคุณตุ๊กถ้าเราไม่มีสินค้าเราจะทำยังไง วันนี้เนี่ยผมจะให้เพื่อนๆเนี่ยเอาสินค้าที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยนะครับมารีวิวขายใน TikTok กันนะครับ ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเพื่อนๆก็ดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ต่อก่อนจะไปดูก็ฝากแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ให้เราเข้ามาที่หน้าช็อปของเราตรงนี้นะครับ เข้ามาที่ช็อปเสร็จแล้วข้างบนเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีรูปกล้องเห็นไหมครับ คลิกเข้าไปครับที่รูปกล้องเนาะ นะครับ เสร็จแล้วตรงรูปกล้องเนี่ยเขาก็จะมีให้เราถ่ายรูป ถ้าเรามีสินค้าเนี่ยสมมติผมอยากขายสินค้าตัวนี้นี่นะครับ ผมก็ถ่ายรูปจากตรงนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยปั๊บเข้าไปนะครับ เห็นปะแล้วก็เดี๋ยวตัวของระบบเนี่ยมันก็จะ search ขึ้นมาให้เราเห็นไหมผมก็จะเลือกขาย อย่างผมขายสินค้าตัวนี้อยู่อย่างเงี้ยนะครับ ผมก็จะเลือกขายอย่างเงี้ย นะครับ แล้วเราก็กดเพิ่มไปที่ showcase ได้เลยเห็นไหมนี่นะครับ ตัวผมเองรีวิวอยู่เห็นไหมครับ ก็คือเราก็กดเพิ่มที่ showcase ได้เลยเห็นไหม แค่นั้นเองนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะไปคัดลอกรูปภาพหรือว่าอะไรได้เลย นะครับ ใครสนใจก็จิ้มที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ สินค้าตัวนี้ใช้ดีมากเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมก็ลองเอาไปหา คือบางคนบอกว่าไม่รู้จะเอาสินค้าที่ไหนสินค้าที่มันอยู่รอบตัวเรานี่แหละครับเพื่อนๆง่ายสุดนะครับ ง่ายสุดเลยเนาะใครใช้อะไรอยู่ก็ลองไปหาดูแล้วกัน เทคนิคง่ายๆแบบนี้ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เทคนิคง่ายๆและเล็กน้อยๆก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ แล้วก็ฝากใครที่อยากเรียนการทำนายหน้า TikTok แบบมืออาชีพ ใครอยากทำ Shopee Affiliate เป็น Lazada Affiliate เป็น หรือว่าการตัดต่อการทำคลิปนะครับ การไลฟ์สดต่างๆ ผมมีคอร์สเรียนตลอดชีพ 699 ทักลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ